อัปเดตลูกไก่เดือนกว่ากว่าค่ะ นี่ รอบนี้ตัวแม่ประมาณเจ็ดแปดตัวค่ะ ได้นิดเดียวเอง เออ ถ้ารอบก่อนลูกไก่บ่ถึงซาวยังได้ ยังได้ตัวแม่เก้าตัวสิบตัว อันนี้บ่ถึงเลยค่ะ รอบนี้ลูกไก่ ได้ตัวแม่น้อยเดียวเลยค่ะ มีลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ค่ะ ตาลขายตัวละสี่สิบบาทค่ะ ตัวส่ำนี้ล่ะค่ะ แยก แยกเพศได้เนาะ เอ้ย ตัวละเจ็ดสิบบาทค่ะ เว้าผิด ตัวละเจ็ดสิบบาท พอแยกเพศได้ตาลก็ขายละค่ะ เลี้ยงรุ่นน้อยขยายออกไปเรื่อย ฟักไปเรื่อยเรื่อยค่ะ แล้วก็ขาย พอได้ค่าขนมค่ะ นี่ค่ะ แข็งแรงทุกตัวค่ะ นี่ ย่างก๊องแก๊งก๊องแก๊ง มื้อนี้จับออกแล้วก็สิขุนตัวผู้บัดนี้ค่ะ กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกไก่ตาลนี่ เอาผักให้กิน เอาหญ้าให้กินก็แล่นตอดกันเลย นี่ค่ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไปค่ะ ความสุขเล็กเล็ก เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย บ่เฮ็ดหลายจนเจ้าของแบบเมื่อยนะค่ะ เฮ็ดแบบพอมีความสุขนี่ค่ะ นี่ส่ำตาลเนาะค่ะ ค่อยค่อยเฮ็ดไป นี่ พี่น้องไทบ้านเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นเอาไปอะนะค่ะ เพราะตาลก็ตอนนี้ตาลมีแม่พันธุ์อยู่ประมาณสิบแปดตัวค่ะ บางคนก็เอาไข่ไปฟักเอาค่ะ ไข่ไปฟักตาลก็ขายหน่วยละสิบบาท นี่ค่ะ ไข่เชื้อ ถ้าเป็นฟักไก่ ไอ้ ไก่บ้านน่ะนะค่ะ แต่บางคนมันก็ว่าบ่ไปฟักแล้วว่าซั้น เอาไปฟักจักสิได้จักโตว่าซั้น มันก็เลี้ยงแบบนี้เอา <coughs> แต่ก็ม่วนอยู่ค่ะ เลี้ยงแบบนี้แหละ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อัปเดตให้เบิ่งแล้วค่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ